Hello สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มวิว TikTok ค่ะ การเพิ่มวิว TikTok นะคะ ขั้นตอนเนี่ยทำง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้แค่ลิงก์ TikTok นะคะในการทำ และที่สำคัญนะคะทำได้จริงค่ะ ยอดขึ้นจริงเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่ามีหลายคนนะคะสอบถามกันเข้ามาเยอะค่ะว่าเออทำแล้วเนี่ย account จะโดนเด้งจะโดนแบนไหม ปั้มวิวแล้วใน account ปลอดภัยหรือเปล่าก็ต้องบอกเลยนะคะว่าปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากแอดมินนะคะเขาไม่ใช้รหัสผ่านค่ะทุกคน เขาใช้แค่ลิงก์ TikTok นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะไม่มีใครนะคะที่จะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ส่วนขั้นตอนการเพิ่มวิว TikTok เป็นยังไง ไปดูกันได้เลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เข้าไปที่โปรแกรม ไลน์ ค่ะ พิมพ์ at sign ปั๊ม ไอ จี ไทย อย่าลืมใส่ at sign ด้วยนะคะ จะเป็นบริการของร้านปั๊ม Follow ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะใช้บริการวิว TikTok เนาะ และนี่ก็คือวิว TikTok ค่ะเพื่อนๆ ราคาก็คือตามนี้เลยนะ เริ่มต้นที่ สามร้อย วิวนะคะ สูงสุดก็คือ หนึ่งแสน วิวค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ อุ้มก็จะลองใช้บริการที่ สามร้อย วิวก่อนค่ะ พอเลือกราคาได้นะคะ แอดมินเขาก็จะให้รูปภาพนี้มาเป็นรูปภาพ คิว อาร์ Code เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเองค่ะ แล้วนี่ก็คือรีวิวตัวอย่างของร้านนี้นะคะเพื่อนๆ การันตีนะคะว่ายอดขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ พอเลือกราคาเสร็จนะ ก็โอนเงินได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็แจ้งสลิปแบบนี้ได้เลย เพื่อที่แอดมินเนี่ยเขาจะได้เริ่มทำงานให้เราทันที ขั้นตอนส่งลิงก์นะคะ ก็ให้เราเปิดโปรแกรม TikTok ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เลือกคลิปมาหนึ่งอันเนาะ กดจุดสามจุดนะคะ แล้วก็กด Copy Link ค่ะ เท่านี้นะคะ แล้วก็ได้ลิงก์แล้วนะ นำลิงก์ไปวางให้แอดมินแบบในแชทได้เลยค่ะ ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินเนี่ยเขาก็จะสรุปยอดเก่าให้เราก่อนนะคะ ยอดเดิมอุ้มมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง วิว เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นพร้อมกันเลยค่ะ ระหว่างที่รอยอดขึ้นนะคะ ก็อย่าลืม refresh หน้าจอไปเรื่อยๆนะคะ ยอดเริ่มนะคะคือ หนึ่งร้อยหกสิบสอง วิวค่ะ รอไม่นานนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยยอดวิวเนี่ยก็กำลังทยอยขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ การทยอยขึ้นของเขานะคะ ค่อยๆขึ้นแบบในคลิปเลยนะคะ เป็นงานที่เนียนมากๆเลยนะคะ รวมถึงร้านนี้นะคะ ไม่ได้โฆษณาเกินจริง แล้วยอดก็ขึ้นจริงๆด้วยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวของเราทยอยขึ้นจนครบแล้วค่ะเพื่อนๆ สรุปเลยนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงไม่จกตา ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มวิวใน TikTok ก็เห็นแล้วเนาะว่าเออสามารถทำได้จริงนะคะ แล้วก็ได้ยอดจริงแบบไม่จกตานะคะ จากที่อุ้มจับเวลาเนี่ยหนึ่งนาทีนะคะ ยอดวิวเนี่ยค่อยๆทยอยขึ้นแล้วเนาะ หากใครนะคะที่สนใจอยากปั้มวิว TikTok แบบนี้นะคะ รีบทักไปหาแอดมินได้เลยนะ ที่ ไลน์ แอทไซน์ ปั๊ม ไอ จี ไทยค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ตรงนี้นะ ซึ่งเป็นรายละเอียดของร้านค่ะ เวลาเพิ่มเพื่อนเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์ แอทไซน์ ด้านหน้าด้วยนะคะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ